วันนี้จะมาจัดระเบียบตู้เย็นรกๆแบบนี้ด้วยถุงถนอมอาหาร ดับเบิ้ลซิปล็อก จาก Seagull เป็นถุงที่สามารถใส่อาหารได้หลากหลายเพราะมีหลายไซส์ไม่ว่าจะเป็นไซส์ S ขนาดกำลังน่ารัก หรือจะเป็นไซส์ M ขนาดกำลังพอเหมาะพอดีน่าใช้มากๆ แล้วนี่เลยไซส์ L ไซส์ใหญ่จุใจ
ปลื้มสุดๆ เพราะว่าตัวถุงเขาล็อกแน่นสนิทที่ล็อกมา2ชั้นแบบนี้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยกับการจัดผักเข้าตู้เย็นบอกเลยว่าหยิบใช้งานสะดวกมาก
ขอสารภาพเลยว่า
ปกติที่บ้านจะซื้อผักชีต้นหอมมานะ กินไม่ค่อยทันเลย แต่ถ้าเราเก็บในถุงถนอมอาหารแบบนี้ จะทำให้สามารถเก็บน้องๆได้ยาวนานขึ้น แล้วก็คงความสดความสวยความน่ากินแบบนี้เอาไว้ด้วย แล้วขอบอกเลยว่าตัวถุงเป็น food grade สามารถเข้าช่องแช่แข็งได้ด้วย แล้วชอบมากที่ตัวถุงสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะใส่ผัก หรือว่าจะใส่ผลไม้ เนื้อสัตว์ของคาวหรือว่าของหวานก็ยังได้ แล้วตัวถุงถนอมอาหารตัวนี้เขาเป็นพลาสติกแบบหนา ทนทานรับน้ำหนักได้ดี ตรงถุงยังมีแถบเขียนทำให้ง่ายต่อการจดจำ แล้ววันนี้เราจะมาทำสาลี่แช่บ๊วยแล้วก็จะมาเขียนเลยว่าเราทำวันที่เท่าไหร่ เราก็จะเริ่มด้วยการใส่สาลี่แล้วก็บ๊วยลงไป แล้วก็เทน้ำลงไปแบบนี้เลย ต่อให้เราใส่น้ำไปเยอะขนาดนี้ทุกคนก็มั่นใจได้เลยว่าไม่รั่วซึมไม่มีกลิ่นรบกวน ตอนนี้เราก็จะมาจัดตู้เย็นให้ดูสวยเป็นระเบียบไม่รกเหมือนตอนแรกแล้วนะ ใครที่อยากเปลี่ยนตู้เย็นรกๆแบบนี้ให้เป็นตู้เย็นดูดีมีระเบียบกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย